สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวเกม
สวัสดีค่ะ
Duck Chuck Game
เป็นเกม เป็ด
ตีเป็ดตีเป็ด
ตีเป็ดอะไรสักอย่างมันเป็นเหมือนตรงนี้มันคือเหมือนอะไรนะ
เกมตีเป็ด
เหมือนรังผึ้งเนาะ ต้องบอกว่ามันเหมือนคล้าย
ก็คือให้เราเนี่ย ให้เราตีอันเนี้ย
ๆอ่าฮะ
ก็คือถ้าเกิดเป็ดมันหล่นมาแสดงว่าเราแพ้
อ๋อ
แสดงว่าเราไม่ได้
อ๋อจะโดนป่าแป้งน้องบอกไงนะถ้างั้นเดี๋ยว
อ๋อโดนปะแป้งด้วย
แล้วเขาก็จะมีนี่วงล้อให้ดีดอีก
อ๋อแปลว่าอันเนี้ยถ้ามีหลายคนอ่ะน่าสนุกนะเออแม่พูดว่าน่าสนุกอ๋อมันมีวงเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าดูข้างในก่อนว่าอุปกรณ์ที่เขาจะให้เรามามีอะไรบ้าง
นี่
อ๋อมันจะมีอันนี้ ใช่ไหมถาดมัน หัวเป็ด แล้วก็วงล้อที่จะให้เหมือนว่าเราตีกี่อันกี่ทีป่ะถ้าว่ามันหมุนไปอย่างเงี้ยอยู่ที่หมายเลข2ก็ต้องตี2ครั้งป่ะ
ใช่ ถ้าเกิดสองครั้ง ถ้าเกิด สีขาวสองครั้ง ก็ต้องตีสีขาวสองครั้ง ถ้าเกิดสีส้มสองครั้งก็ต้องสีส้มสองครั้ง
ตามสี อ่า
ถ้าเกิดหมุนแบบนี้บางคนอาจจะไม่รู้ก็คือให้หมุนตัวเป็ด
อ๋อ ให้หมุนตัวเป็ดเหรอ มาลองดู พี่พิมพ์เหมือนจะรู้กับแม่อยู่เกมนี้
แล้วที่ต่อเนี้ยให้ต่อเป็นที่ตั้ง
เดี๋ยวแม่แกะก่อนเดี๋ยวค่ะฝั่งนี้แกะ
ที่ต่อเนี้ยเป็นที่ตั้ง
เรามาดูว่าอุปกรณ์
นี่ไงรังผึ้งของเรืา
ค อแม่พุทธก็ไม่เคยเล่นนะ
นี่
อืม
ไง
คือแม่พุทธก็ไม่เคยเล่นมาก่อน
มีสติกเกอร์ด้วยนะ
อ๋อนี่ไงน้องบอกมา
ไอ
ขออนุญาตวางของก่อน
เป็นเครื่องหมาย ทุกคน ไอเป็นเครื่องหมายที่มันเป็นวงกลมที่ห้ามอ่ะก็คือเราไม่ต้องเล่น
อ๋อ
ห้ามก็คือไม่ต้องเล่น พี่หมิงต้องเล่น
โอเคห้ามก็คือว่าเราข้ามไปใช่ไหมคะ
ข้ามต่อไปคนอื่น
เรามาตัดอันนี้ก่อนแล้วเรามาดูอีกทีอันนี้เป็นสี
ว้าว สีขาว
ขาวภาษาอังกฤษคือ
ว่าย
white yes
เรียนรู้เพิ่มเติมอีก
very good อันนี้ สีอะไร What color
What? Its color is orange.
orange okay very good
หนูจะไปนะ
โอเคต่อไปแม่พุทธก็จะตัดสีส้ม
ว้าว
สีส้ม ระวังกองไว้
Sticker Sticker.
อืม
อ๋อ
ระวังกองไว้
มันมีแบบไม้ตี
มันเป็นอันนี้คือไม้ตีรังผึ้งประมาณนั้นนะมันเป็นเหมือนรังผึ้ง ต่อไปเรามาประกอบ
นี่ทุกคน อันนี้มันไว้ทำแบบนี้
อื
กันอ๋ออัน
ม
อันนี้ก็คือห้ามเล่น
นี้เป็นขามัน
ไม่ต้องเล่น
อืม
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นขามันเป็นขามัน เป็นขามันเดี๋ยวแม่พูดดูก่อน อยู่ข้างบนใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ ว้าว ใส่ลงไปอย่างนี้
ไม่ใช่
ใส่ให้ตรงล็อกมัน
โอ้น้องพิงเก่ง
ว้าวน้องพิงเก่งน้องพิง เก่ง โอ้ล็อกพอดีเลย
เดี๋ยวก่อนนะก็ดัง
โอ้เดี๋ยวนะแล้วทีนี้ยังไงต่อคะ
ให้เราเนี่ยเอา
น้องพิงอ๋อน้องพิงเขาเก่ง
แล้วต่อไปก็เป็นสีขาว
พิงเก่งเขาเคยคุ้นตามาบ้างแล้ว
ต่อไปก็เป็นสีขาวแบบนี้แล้วต่อไปสี
อ๋อต้องสลับกันใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ใช่เขาบอกว่าใส่สลับกันใช่ไหม
จ้า
โอเค
น้องพิงใส่ด้านฝั่งนี้ค่ะใส่ฝั่งนี้
อ่ะ นี่ พี่พิมพ์ใส่สีส้มน้องพิงใส่สีขาวโอเคไหมคะโอเค
ให้สีขาวแล้วให้สีขาวแล้วพี่พิมใส่ฝั่งนี้เลยใส่คนละฝั่งเลยครับ
น้องพิงใส่สีขาวพี่พิมพ์ใส่สีส้ม สลับกันดีไหม
ไม่ใช่อันนี้สีส้มต่อไม่ใช่
อันนี้ต้องพี่พิมพ์ ดูที่น้องทำแล้วก็พี่พิมพ์สลับไปก็ได้ค่ะ
อืม
ทำคนละฝั่งเลย
แล้วสีขาว
อ๋อสติกเกอร์นี้เขาไว้ตกแต่ง ตรงไหนนะเดี๋ยวนะแม่พูดดูก่อน
นี่เขาไว้ติดตรงนี้
อ๋อไว้ติดตรงนี้มาแม่พุทธทำก่อนเลย
น้องๆช่วยกันประกอบไปนะครับ เดี๋ยวแม่พุทธประกอบติ๊กเกอร์ก่อน
ใช่ ใช่ใช่แม่พุทธดูก่อน
อ้าว
ว่ามันเป็นรูปอันไหนเนาะ
พี่ หนูจะทำเอง ไม่ให้มัน
เอาเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว นี่ดักดักดัก
อ๋อเขาให้สีส้มพี่สีขาวเขาจะประกอบสีขาวอ๋อ
แล้วพี่ก็สีส้มอ๋อเขาแบ่งหน้าที่กันถูกต้อง
แบ่งหน้าที่กันครับแบ่งหน้าที่กันครับพี่สีส้มน้องสีขาวนะ
<laughs>
น้องใส่สีขาวพี่ใส่สีส้มพี่เอาสีส้มมาใส่ น้องเอาสีขาวมาใส่
สลับกันสลับกัน
โอเค
สลับกัน อ๋อมีติดฝั่งเดียว
พี่ไม่อยากใส่สีขาวน้องนะ
พี่พิมพ์จะใส่สีขาวน้องนะ
เป็นการเตือนครั้งแรก
โอเคไหม
<laughs> เป็นการเตือนครั้งแรกนะคะ
โอ้
เข้าไหมครับมันอาจจะตรงจังหวะตรงนั้นอาจจะแน่นโอเค
ย
เป็ดเราน่ารักมาก
ตอนนี้แม่ติดติ๊กเกอร์แล้วครับ
นี่ สติกเกอร์เรา แล้วต่อไปมันก็จะติดตรงไหนอีกนะ เหมือนว่าติดด้านหน้านี่นี่มันมีแบบนี้
แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวลองให้เด็กๆต่อเสร็จก่อน มีเป็ดมีเป็ดอ๋อใช่ใช่
โอ้
อีก 2อันก็เสร็จแล้วเดี๋ยวให้รอเด็กๆต่อเสร็จก่อน
ยเจ็บ
เราพร้อมมาก เราพร้อมต่อเกมนี้มากคือเป็ดน่ารักมากเลยทุกคน
พี่ไม่ใช่ให้หนูด้วย
<laughs> คือน่ารักมากเห็นไหม
เดี๋ยวก็
อาจจะมีการชุลมุนนิดนึงนะคะเพราะว่า มันต้องสลับกัน ร่องนั้นสีขาวโอเค โอ้ต้องอันนี้ให้ตรงๆก่อน
ต้องช่วยกันดันดันเข้าไปค่ะ
โอเค
มันจะแก๊ปค่ะ
ระวังนิ้วด้วยนะคะมันจะมีล็อกของมัน
เอาอันนี้มันไม่ใช่ มันต้องทำ
ตรงนี้สีส้มไหม
อ้าวพี่เบนหนูจะต่อเอง
โอ้โหทะเลาะกันแล้วครับเปิดศึกแล้วครับน้องพิงเปิดศึกครับ น้องพิงใจเย็นครับ
ก็แบบนี้มันไม่ได้ไง มันต้องเป็นแบบนี
อ๋อเดี๋ยวให้น้องทำลองดูดิน้องทำยังไง
้
น้องทำยังไงน้องทำยังไงน้องทำไง
มั่วมั่วมั่ว
น้องทำไงอ๋ออย่างนั้นนะแค่นั้นนะ
มั่ว ตกลงพี่พิมพ์ทำสีส้มหรือ
เดี๋ยวเราประกอบกันก่อนเนาะ
แล้วใช่ระหว่างนี้เดี๋ยวเราประกอบให้เสร็จก่อนแล้ว
เย้ พี่
ว่ามันออกหน้าตาเป็นยังไงโอเคค่ะเรา ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วกติกาก็มีอยู่ว่า เราต้องมาหมุนตัวนี้ นี่หน้าตาแบบนี้นะคะ เราต้องมาหมุนตัวนี้ว่าเราได้สีขาวก็ต้องตีขาวคู่ใช่ไหมเราได้สีส้มก็ตีส้มคู่
ไม่หรือว่าถ้าเกิดอันเนี้ย มันจะถ้าเกิดแบบนี้ก็ได้ส้มแบบนี้ก็ได้
ตีสีอ่ะพูดง่ายๆตีตามสีนะครับตีตามสีครับ
ตีสี ใช่ตีตามสีได้สีอะไรก็ตีสีนั้น
ที่จริง แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้
น้องพิงค์ตาน้องพิงค์
อ๋อน้องพิมพ์บอกว่าขอเวลาไปเอาแป้งก่อนครับ
อ๋อน้องพิงค์จะ มีกติกาของตัวเอง
ไปโอเค
Yes. ใช่ว่าแข็ง
ดูหน้าน้องดูหน้าน้องรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
ยิ้มแบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
ยิ้มแบบที่ว่ากุ้มกิ่มมากขำๆสนุกสนุกมันเป็นเกมมันเป็นเกม
เล่นกันสนุกสนุกนะ
ต่อไป
พิงค์เริ่มคนแรก
ให้น้อง คนเล็กสุดให้ก่อนเดี๋ยวแม่หมุนให้โอเคไหม
ทิ้งก่อน หน
โอเคไหมู
ปะแป้ง
อ๋อหนูจะรอปะแป้ง
หนูเราปะแป้งให้แม่ตีกับพี่พิมพ์เหรอ
โอเคอ่ะ
อ๋อพี่ตีกับพี่พิมพ์
จัดครับ <laughs> น้องบอกจะเป็นคนลงโทษ
ลองหมุนฝั่งหมุนฝั่งหมุนฝั่งเพราะว่ามันเป็น
มาครับเป็นการ VS แม่
ต่อไป
VS พี่พิมพ์
แม่พี่พิมพ์ก่อนเพราะพี่พิมพ์เด็ก ป้า
ได้เลยครับ
สีขาว
ขาว
ขาวกี่อันขาวกี่อัน
มาอยู่ที่ ขาวหนึ่งอัน ต่อไปตามแม่นะ
โอเคตามแม่ครับ
สีส้ม
แม่ได้เลย
ไม่ต้อง
ไม่ได้ข้าม
ไม่ได้ไม่ได้ข้ามครับ
พี่พิมพ์สีขาวสอง
ขาวสองอันครับพี่พิมพ์ แก๊กแก๊กแก๊ก
นี่ด้วย
ต่อไปตามแม่อีก เบิ้งหนึ่ง
ได้ตัวอะไร
ขาวกับส้ม
ขาวส้ม
ขาวกับส้มตรงไหนก็ได้ครับเลือกเอาเลยขาวหนึ่งอันส้มหนึ่งอัน
อันนี้ของอันนี้ เฮ้ย
พี่ได้เลย
ไหนพี่พิมพ์ได้อะไร
พี่ได้เลยคะ
ได้อันนี้
ขาวคู่
ได้อะไรคะมันขาวคู่
ขาวคู่ครับขาวคู่
ขาวคู่
นี่ อยากให้ดูอยากให้ดู
อย่าให้ตกอย่าให้ตกน้องน้องเสียวน้องเสียว
น้องเสียวนะน้องเสียว เสียวน้องเสียวน้องเสียว
ไม่ถ้าเกิดอันนี้ล้มก็ไม่เป็นไรอันนี้หล่นก็ไม่เป็นไร
ต่อไปปึ๊บ หมุนเป็ด
แม่หมุนเป็ดครับแม่หมุนเป็ดโอ้เจอของแข็ง
แม่หมุนเป็ด
ยัง
ต่อไปตาพี่พิมพ์
ได้อะไรเอ่ยรอบนี้
ขาวสองขาวคู่ขาวคู่
ขาวคู่อีกแล้ว
นี่
น้องตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น
ทำไมอันนี้มันหล่น
<laughs> ทำไมอันนี้มันลงไปด้วยเอาละครับ
ได้แล้ว
หุยรังผึ้งเราเริ่มลดแล้วครับเริ่มลดแล้วครับรูเริ่มเยอะแล้วครับ นะ
เริ่มจะเป็นรังผึ้งร้างแล้วต่อไป
อันนี้ ไม่เป็นไร
ตามแม่ ก็อะไรเนี่ย ขอใหม่ได้ไหม
เอาใหม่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 
โอ้ย
ได้อะไรครับ
ส้มสอง
ขาวคู่ไม่ใช่
ฮะได้อะไรเอ่ย
ส้มสอง
ส้มสอง
อ๋อ
ของแม่ส้มสองเอาแล้ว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 
เมื่อกี้หนูเห็นขาวคู่
เหรอโอ้ทำไมมันลงไปหมด
จะพังไหมครับจะพังไหมครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่เสียววาบครับเสียววาบครับทุกคนอ่ะส้มขาว
ส้มขาว
แดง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 
ไม่เอาดีกว่า
ลุ้นครับลุ้นลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นจนปวดตดเลยครับ
เอ้ยมันหล่นไปแล้วตรงเนี้ย
อ๋อรู้แล้วโอเคแค่นี้ใช่ไหมแม่โคเช่เอ้าอีกแล้วแม่หมุนแบบนี้ไม่ค่อยดีเก่งอะไรอ่ะไม่ได้อ่ะข้ามไปพี่พิมพ์พี่พิมพ์ดีเก่งมาก
ไม่ต้อง
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันนะตาแม่
อ๋อแม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนอยู่ตรงกลางนี่จะยังไงอ่ะ
ขาวคู่
ขาวคู่เอาน้องสั่งมาแล้วขาวคู่
เราเป็นคนฟันธง
ขาวคู่
ขาวคู่ขาวคู่
ปัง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 
ไม่ใช่หนูด้วยไม่ใช่แม่ตี
แม่ตีโอเคแม่ตี
โอเค
โอเคอ้าวแพ้แล้วอ้าวคนทาแป้งหน้าที่ใคร
น้องพิงค์น้องพิงค์ค่ะ
ดูหน้าตาภูมิใจมาก
เอาน้องพิงค์ค่ะให้แม่มาแม่เทให้
ภูมิใจมาก
โอ้ my god
ภูมิใจมากภูมิใจมากเอาละครับดูทำหน้า
เอาเยอะๆเยอะๆเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ทีเดียวรอบเดียวรอบเดียว
ทีเดียว โอเคครับวันนี้สนุกสนานกัน
เราจะสนุกกันมากๆเป็นไงเป็นไง
เกมนี้ก็ใช้ได้นะครับสนุกสนานกันดี
สนุกดีนะแบบว่าเล่น
กันดี
เล่นกันหลายคน
ใช้สมาธิด้วยเวลาเคาะอะเวลาเคาะใช้สมาธิอยู่
เล่นกันหลายคนก็วันนี้เราก็สำหรับวันนี้ก็
อยากเล่นอีก
อ๋ออยากเล่นอีกโอเค เดี๋ยวหลังไมค์หลัง
หลังไมค์นะ เดี๋ยวหลังไมค์นะอ่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ลาเพื่อนๆไปก่อน อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ค่ะ